ไม่ตุก
ส่งทอดถึงคนอื่นปะ
ไอเกมนี้ยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ยเฮียแล้วมันตี้ตี้นี้ยังไม่ตายไง
ยัง เราตายที่สิบสาม
นี่มันไปยาว
อืม
เชียอีกสิบสามแต้มจะร่วงแพทสอง
ดิฮะ ฮะอะไรนะ
เพิ่งขึ้นเมื่อกี้ไงแพทสอง
แพทสองเลยเหรอ
อีก ใช่ เฮ้ย เอาว่ะอีกสิบห้านาที
เอาวะ สิบ
ไม่น่าทันว่ะ <laughs>
สิบนาทีวะสุดฟ้า เฮียเพื่อนกูโหดจัด อุ้ยกดแล้วเหรอ
ชาเลนจ์วิ่ง วิงแมนจนกว่าเพื่อนร่วมทีมจะสวิง
เออ
เออ วิ่งแมนจนกว่าเพื่อนเพื่อนร่วมทีมจะด่ากูอะ
เอ้า
เอาดิ
แล้วกูใช้ไปตลอดทั้งวัน
Let's go ขออนุญาตปรับนั่นปรับนี้นิดหน่อย เฮ้ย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  ทำไมภาพมันดูชัดๆวะ
กระชากเหรอ
เนี่ยปรับ ปรับให้อัตโนมัติไว้เนี่ย
เออ
เออ
เกมมันแอบปรับเลย
กูอยากลองเปิดแบบกราฟิกแบบ ขวาสุดอะ ค้างเปล่าวะ
เฮ้ยจีนก่อน
มัน คอมมันจะระเบิดนะ
Impact Mark คืออะไรวะ Mark Control Where Impact Mark Show
มัน มันจะตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะเออ
อุ้ยก็เกมไม่ค้างนะแต่ว่า
แต่ซี
ถ้าแบบ
พี ยู กินร้อน
กราฟิกสูงสุดมันจะแบบมันจะมันจะไม่แนะนำ ให้การ์ดจอที่ใช้แรมต่ำกว่าแปด
อ๋อมันเออมันมันจะสีแดงๆป่ะถ้าจำไม่ผิด
เอ้ย เออมันต้องเป็นการ์ดจอที่แรมเยอะกว่าแปด
มาผมใส่เลย
มันไม่แนะนำให้เล่น
ภาพสวยแบบ
อะไรปื้มอะไรเออ
มึงเล่นตัวอะไรเนี่ยมึงหลงมึงหลงซีซั่นไปเนี่ย
Horizon ไง ไม่เคยเห็นนะดิ <laughs>
ซีซั่นมันเก่าไปแล้ว คอนโทรล
<laughs> เก่า
โอ้
นี่
จริงไอ้เหี้ยเก่าจริง Horizon น่ะ
เซียนมูฟเมนต์เขาเล่นอันนี้กัน
โห
ทำไมเวลสามเจ็ดถึงรีคอนสี่พันวะ
เวล วาด วาดเวลสามเจ็ดคอนสี่พันเร็ว
เฮ้ย
เหี้ย
เพื่อนกูแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยแต่มัน่แค่โดนแบนตอนแรงพีเดเตอร์ไอ้เหี้ย
แม งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ stream ชัดจริงเว้ยหรือไม่เพราะแรมด้วยเนี่ย
เฮ้ยใช่เว้ยใช่แล้ว
มีผล
เนี่ยปื้ม
stream ได้ไหนอะเป็น
YouTube เพื่อนกู
อ้าวไม่มี
กูไม่ได้พูดเล่นไอ้เหี้ยก่อนกูโดดกูอยู่บนยานด้วย เอฟ พี เอส สี่สิบอ่ะมึงดูดิบ้าเหรอ
มันมันมีตั้ง limit ไว้ผมเข้าไปดู
อืม
อาจจะต้องไปหาตามตาม
ไม่น่าว่ะกูกู
Reddit นะ
กูคิดว่ากูน่าจะลองหมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยคนลงนี่
มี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 
ฮะมีเหรอ
วายสัส
มีเหรอ
ใช่
อยู่ไหนอยู่ไหน
แกล้ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว้
โอ
เอิร์ธเร็วไป
โว้ ว
มันยิงกูกลางอากาศ
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
เร็วไปเพื่อน
โอ้ยแพ้
ปืนเหี้ยอะไร ปืนเหี้ยอะไรก
โอ้โห ไอู้เหี้ยผมมาทำไมวะเนี่ย
ไป
ปืนเหี้ยอะไรกู
ดูดิไป ดูดิไป
ปืนเหี้ยอะไรกู เฮ้ยเอเอฟเอส
โอ้โหมันยิงจะยิงกูกลางอากาศ
เอฟเอสก็ประมาณ ร้อยยี่ร้อยห้า ไม่ได้ลงไป
มึงปรับปรับขวาสุดใช่ป่ะ
เออใช่แล้ว
เออ
เฮ้ยกูปรับด้วยปรับด้วย
กูเต้นโชว์กดอะไรกดอะไร
ปรับด้วยกูปรับด้วยปรับด้วย
ไอ้เหี้ยมึงเชื่อป่ะกูปรับขวาสุด
เอาสุดก่อน
เอฟ พี เอส กูวิ่งเจ็ดสิบ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะอัพคอมทำไมก่อนกูถามจริงๆเถอะงั้นน่ะ
มันเป็น
โอ้
วันพอยต์ไอ้ดาว
คือแบบ เอ๊ะกูปวดหัวว่ะยึดแม
ปรับ่ขวาด้วยกูปรับขวาด้วยไอโซเมติกคูณ
เป็นดีเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สิบแปด
ไอ้เหี้ยหนักมากแบบ ไอ้สัตว์เอ้ย
อาจจะต้องรอว่ะ
เออก็คงงั้นแหละ
เวลา
โอ้ frame rate กูหายไปเกือบสี่สิบ
แต่ก็
กูค้นใน Google ยังไม่มีใครบอกเลยว่าแบบ ปัญหาเนี้ยเกี่ยวกับปัญหาเนี้ย
คนแบบ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะนะ เอ้ย
น่าสนเออ
ห้าศูนย์หกศูนย์
ใช่ยังไม่มีใครปัญหานี้
โอ้ frame rate กูหายไปร้อยหนึ่งเลยว่ะ
ต้องเป็นคนที่เป็นคนแรกที่แก้แล้ววะ
โอ้โหเป็นคนแรกที่แก้ ไหนมีใคร test Apex ไหมวะเท่าที่ดูไม่ไม่มีใคร test Apex
ไม่ค่อยมีนะ สเปคแม่งเปลี่ยนไปเป็นซีซั่นนะ Apex
เฮ้ยมีอยู่นะมีอยู่นะ เฮ้ยนี่ไง
ตอนนี้คือปื้ม
นี่นี่นี่ไฮไฮเฮ ที เอส เอเอ
ไม่
average frame rate สองร้อยห้าสิบอะ
ไม่ไม่อยากอยู่คนเดียว
กูปรับที่ซ้ายก่อน
มึงปรับยังไงไว้เฮีย
ที่ซ้ายก่อน <laughs> ปรับที่ซ้ายก่อนเฮ้ย
เจอกัน
อ๋อเขาไม่ทิ้งเขาไม่ทิ้ง เขาไม่ทิ้งสเปคเครื่องไว้ว่ะ
อยากได้ก็ไปปรับกันเอง
แต่ว่ามันเป็น เป็นวิธีแก้แบบ
ไอ้เหี้ยทำไงอ่ะแบบ กูเป็นกับอะไรก่อน What คือแบบ motherfucker ยังโอม
ชิเกนเลยเนี่ย
เออคือแบบ
คนละเพลง
ไอ้เหี้ยคือ อยากร้องไห้ว่ะแชทไอ้เหี้ยผมแม่ง
อยากให้เวลาเธอ
เนี่ยปึ๊บปึ๊บกูกูวิ่งอยู่ตอนเนี้ย
แปด
กูปรับขวาสุดอะ
แปดสิบร้อยหนึ่ง
คือ
นี่มันไม่ใช่วะ
ใช่ คือแบบ นั่นแหละเว้ย ผมไม่เข้าใจเว้ย แล้วมันจะมีแค่บางวันที่กูปรับแบบนี้ใช่เปล่า แล้วมันโอ โอเคเว้ย ซึ่งมันเล่นได้โดยที่แบบ ไม่ได้ดึงการ์ดจอดึง ซี พี ยู อะไรเลย กูก็แบบ What the fuck คือแบบอะไรอะ
ตอนนี้ ซี พี ยู มันกินไปกี่เปอร์เซ็นต์เอ้ยการ์ดจอกับ ซี พี ยู กินกินไปกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย
มัน เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต ดเปิดอัน
Leveled up. I'll upgrade while you line up for autographs.
นี้สักครู่นะ
Who do I make this out to?
น่าจะต้อง เบสิก นี่ คือมันกะ มันกินการ์ดกูแบบบ้าคลั่งเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เชี่ยเก้าสิบสี่
เออ
ก็กินปกติไหมถ้าเป็นตัวเลขนี้
ใช่ ๆ
แต่ ซีพี
แต่แต่กูเคยปรับ
ยู ไม่ ซี พี ยูไม่คอขวด
ใช่ กูเคยปรับแบบขวาสุดแบบนี้แหละเว้ย แล้ว แล้วลองเล่นอะ มันดึงการ์ดกูแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง กูเลยแบบ มึงเป็นอะไรวะ กูไม่ ไม่เข้าใจเลยเว้ย กูว่าแบบ เหี้ย กูหมดหนทางว่ะ กูแบบ
ต้องต้อง test เกมที่มันแบบสเปคสูงสูงอะแล้วเราเราไปดูเทียบกับคนอื่นว่าเขา test แล้วแบบเอเพแม่งเท่ากันหรือเปล่า
อืม
จะได้รู้ว่าเออแม่งเป็นที่การ์ดจอมึงหรือว่าโอ๊ยใครยิงวะไอ้สัตว์
เออ ไม่แต่
บ้าน
แต่ไอคนนี้เล่น Apex แม่ งก็สองร้อยกว่าเฟรม
Guess I gotta select an upgrade.
กูก็ไม่ เข้าใจว่ะ
Ideally, something I can rub in Ramya's face.
แม่งเอ้ย เป็นไรวะ คิด คิดไม่ออกเลยอะ
Apex ก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะเท่าไหร่นะ
ใช่
เกมมันก็ไม่ได้แบบกูลื่นขึ้นด้วยซ้ำอะ
ใช
ตอน่ที่กลับมาเล่นอะสุดดีกว่า
แต่เกมประเด็นคือเกมอื่นมันไม่เป็นไงก็เลยแบบ เออ ไม่เข้าใจว่ะ ขอเวลาสักครู่ว่ะ แต่ว่ามัน มัน มันก็มีคนเป็นนะ มีคนใน
อุ้ย เดี๋ยวน้อง
มีคนในพวก Reddit อะเป็น มัน เดี๋ยวกู เอ้ย
Upgrade that'll make everyone
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันอยู่ขวามือมึง
Shots fired, and they're hitting me.
แอบชิดกูแล้ว เหรอ
ใช่ใช่
Get the bamboozle. It's dupes o'clock.
ขาวเองนี่หว่า
Bamboozle. Throwing
อยู่เนี่ยตัวหนึ่ง
มาจากคุณภาพอะ
เอ๊ะ เออว่ะ
Look out, grenade. Sending out my decoy.
ว่าให้ ไม่ได้ที่สองตัวแล้วอ่ะ
เนี่ยเราจะออกจากสถานการณ์นี้ยังไง
ไม่รู้อ่ะ
ไหนวะ
ผมไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ เอิร์ธเอิร์ธเยอะนะเว้ยเอิร์ธเยอะนะ
โอ้โหใน
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเบา
โหแล้ว ไอตัวเข้าไปดันมันโอ้เชี่ยพ่อมึงตาย
เบาเบาเพื่อนเบา เออมึงอยู่คนเดียวโอ้
โอ้ยตัวไอเติร์ดปัดเตอร์ตี้เตอร์ตี้อีกแล้วแม่งลุยไฟแม่ง
เฮ้ย
สัตว์
ใจเย็นก่อน
โอ้ยเทียบอีกอีกตีหนึ่งแม่งชิดแล้วว่ะ
รอ
เออมันเปิด
อืม
เปิดเวทมัน
โอ้มันชาร์จไรเฟิลเลยค่ะ
อุ้ยได้น้องเดียว
<laughs> ปื้ม
โอ้โอ
ปืนปื้มเป็น limited เกินอะดิ
Battles left in these bones.
หารูปเป็นไงเนี่ย
ปืนปื้มแม่งไม่มีปืนกลางชาร์จเลยอะ
กูเน้นกลางไกลอย่างเดียว
<laughs>
อืม
และไกลโยนทิ้ง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
แต่ไกลก็แต่ก็
มันมี NVIDIA เว้ย มันบอกว่ามี เอฟ พี เอส issue เว้ย เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไง
อาจจะออกยังไม่ถึงเดือนก็ประมาณนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวกูต้องไปดูคลิปว่าแบบเขาทำไงให้ เปิดได้เต็มวะแต่แบบไม่รู้สิ ลง Windows ใหม่
เออมึงเคยไปปรับไอ้ตรงนั้นปะวะตรง
นั่นเอ้ย
ตรง Control Panel ของของ NVIDIA
Control Panel ของ NVIDIA
ที่ที่มันเป็น
อ๋อ
สาม ดีบนบน
อ่า อ่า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 มันมันมึงมีอะไรที่กูควรเข้าไปดูไหม
ไม่ไม่กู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 แค่กูแค่ปรับให้มันเป็น performance หน้าหลอดอะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวไปดูก็ได้
แล้วไอ้เพชรมันก็เลยพุ่ง
อืมเดี๋ยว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 ไปดูก็ได้
แต่อันที่ดูไม่ค่อยเกี่ยว
เออ มันมันจะเป็นเกมใช่ป่ะถ้ากูจำไม่ผิดอันไหนวะ
อันนี้ของกูมันเป็นรวมๆที่ดูเมื่อกี้
อ๋อ มันมี global เว้ย global กับ program setting ใช่ไหม ใช่หน้านี้ไหม manage ทรี ดี setting เนี่ย
นี่นี่เออใช่
เออ แล้วมึงไป global เหรอ
ไม่ของกูไอ้แค่แค่อันแรกเลยไอ้ตรง adjust image setting อะแท็บซ้ายอะ
อ่าอ่าแล้วว่าไงต่อวะ
แล้วก็ให้แล้วก็ไปกดตรงติ๊กอันที่สามอะแล้วก็ลากไปตรง performance
อ๋อ use my fa- อ่า
แต่เอาแต่กูว่าปรับอันนี้มันมันมันไม่ต่างเว้ย
ไม่น่าเกี่ยวดิ
มันน่าจะเป็นที่เกมว่ะ
งั้นเดี๋ยวกูไปดูเกมแป๊บ
เกมเกมเฟรมมันเหี้ยเกินอะ
ใช่ มันแบบ โอ้ my god มากเว้ย
กดเป็นอย่างเงี้ย
เอ้าทำไมมีของ Apex ด้วยอืมไม่ใช่กูไม่เข้าใจว่ะแบบเฮียท่านผู้ชมผมแม่งไม่เข้าใจว่ะไอ้สัสเอ้ยอืม
เดี๋ยว อ้าวของกูไม่มีเกม ใน ปรับทีดีนะ
เฮ้ย